สวัสดีค่ะ ส่วนใหญ่พี่ฮันนี่นะจะดู เกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นหลัก แต่ว่าสมาชิกค่ะวันนี้ค่ะ จะดูเรื่องงานดูให้ด้วย <laughs> ก็ มาค่ะ ขอให้เลือกไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือว่ากองที่สามนะคะ ตั้งจิตแล้วเลือกไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง หรือว่ากองที่สามนะคะ ท่านที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการงานในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ งานหนักทีเดียว ใช่ไหม งานหนักทีเดียวนะคะนะ จากหน้าไพ่นะคะจะเห็นได้ว่าสำหรับกองที่หนึ่งนี้นะคะ งานที่คุณทำเนี่ยหนักทีเดียวนะคะ เป็นงานที่ต้องใช้ความอุตสาหะเป็นอันมากนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ตอบแทนนับว่าคุ้มค่านะคะสำหรับการได้ไพ่ในลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้อดทนนะคะ ไม่ว่างานจะหนักยังไงนะคะ มองถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้เข้าไว้นะคะ ขอให้สู้ๆแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ มาดูกันนะคะว่าได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะสำหรับการงานของคุณค่ะ ใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สามนะคะ จากหน้าไพ่จะเห็นได้ว่า งานก็ถ้าเทียบกับกองที่หนึ่งนะรู้สึกว่าจะเบากว่า แล้วก็มีความสุขในการทำงานมากกว่า แล้วก็งานเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายนะคะ แล้วก็ เอ่อมันก็หนักแหละ มันไม่ใช่มันไม่หนักหรอก มันหนัก แต่ว่าคุณมีความสุขกับการงานที่ทำนะคะ อืม ก็ มีความ กระตือรือร้นในการทำงานที่ดีทีเดียวนะคะนะจัดว่าดีทีเดียวค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่ได้ทำงานที่คุณรักนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สามนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าการงานที่ทำในปัจจุบันเนี่ยทำให้คุณรู้สึก ค่อนข้างหนักใจเนาะใช้คำนี้ดีกว่า หนักใจแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีอิสระพอควรเนาะแต่ว่าผลตอบแทนที่มันได้มันดีไง ประเด็น ก็คืองานมันหนัก คุณไม่โอเคหรอกกับลักษณะงานที่ทำน่ะ แต่ผลตอบแทนที่ได้รับมันดี เนาะก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็อดทนแล้วกันนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะ บอกเลยว่าผลลัพธ์นะมันดีจริงๆ เพียงแต่ความรู้สึกในใจเรามันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนักนะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานทุกท่านค่ะ